เคยมีช่วงเวลาที่ลืมไปแล้วว่าเราตื่นขึ้นมาเพื่ออะไรบ้างไหมคะ ขอต้อนรับสู่ LearntoThinker ช่องแห่งนักคิด พื้นที่แห่งการเรียนรู้ บางครั้งภาวะที่มนุษย์บอกว่าตัวเองไม่มีเป้าหมาย ไม่ใช่เพราะขาดเส้นชัย แต่เป็นการหลุดออกจากความรู้สึกเชื่อมโยงกับชีวิตของตัวเอง เหมือนยืนอยู่ในโลกเดิม แต่กลับไม่รู้สึกว่าตัวเองมีที่อยู่ในนั้นอีกต่อไป นักจิตเวชจำนวนมากอธิบายว่า ความว่างเปล่าแบบนี้ไม่ใช่ความผิดปกติ แต่เป็นสัญญาณบางอย่างที่สมองพยายามบอกว่า เราหมดพลังในการผลักชีวิตด้วยเหตุผลเดิมๆ และที่สำคัญ มนุษย์จะเริ่มสับสนเมื่อชีวิตเดินต่อ โดยไม่มีแรงผลักจากข้างใน การที่ความหมายชีวิตหายไปกระทันหัน จึงทำให้เกิดความรู้สึกคล้ายถูกดึงออกจากตัวเอง เหมือนยืนดูชีวิตอยู่ไกลๆ ไม่รู้จะก้าวไปทางไหน ไม่รู้ต้องอยากอะไร หรือแม้แต่ว่าตัวตนของตัวเองยังเหมือนเดิมหรือไม่ ความรู้สึกนี้ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มักเกิดในจังหวะที่มนุษย์แบกรับเรื่องหนักมานานจนระบบในใจเริ่มหยุดทำงานบางส่วนเพื่อประคองตัวเองไว้ก่อน มนุษย์จำนวนมากเข้าใจผิดว่าการไม่มีเป้าหมายคือความล้มเหลว แต่ความจริง สิ่งที่เกิดขึ้นคือสมองกำลังพยายามพาเราหนี จากรูปแบบชีวิตแบบเดิมที่ไม่ตอบสนองความต้องการลึกๆอีกต่อไป และในความว่างเปล่าที่เกิดขึ้นนี้เอง มักมีคำถามสำคัญซ่อนอยู่เสมอว่า เรากำลังใช้ชีวิตตามใจใครกันแน่ และถ้าทุกสิ่งที่เคยทำเพื่อให้คนอื่นพอใจหมดพลังไปแล้ว เรายังเหลืออะไรของตัวเองอยู่บ้าง ความรู้สึกไร้เป้าหมายจึงอาจไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่คือช่วงเวลาที่จิตใจพยายามสร้างพื้นที่ใหม่ เพื่อให้ได้ตั้งต้นอีกครั้งอย่างซื่อตรงกับตัวเองกว่าเดิม
เมื่อมนุษย์สูญเสียเป้าหมาย สมองไม่ได้เงียบลงเพราะว่างงาน แต่เงียบลงเพราะโดพามีนลดระดับการคาดหวังอย่างรวดเร็ว วงจรที่เคยทำหน้าที่ผลักให้เราตื่นขึ้นมาเพื่อทำบางสิ่งบางอย่าง เริ่มทำงานช้าลง ราวกับถูกลดไฟลงในอาคารหลังหนึ่ง นักประสาทวิทยาอธิบายว่า เมื่อเราไม่มีสิ่งให้รอคอย สมองจะตีความว่าไม่จำเป็นต้องใช้พลังงานมาก จึงปิดพื้นที่บางส่วนของแรงจูงใจโดยอัตโนมัติ ผลลัพธ์คือเราเริ่มรู้สึกเฉื่อย เหนื่อยง่าย และเหมือนตัวเองไม่เกี่ยวข้องกับชีวิตของตัวเองเท่าเดิม ความเชื่อมโยงระหว่างเป้าหมายและพลังชีวิต จึงไม่ใช่เรื่องความเข้มแข็งหรือความเพ้อฝัน แต่มาจากโครงสร้างพื้นฐานทางชีววิทยา สมองทุกคนต้องมีวัตถุประสงค์ให้เคลื่อนเข้าใกล้อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือใหญ่ ขอเพียงมีความหมายพอให้ระบบภายในรู้ว่าควรขยับไปทิศทางไหน ความหวังแม้เพียงเล็กน้อย จะทำให้การหลั่งโดพามีนเกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ และนั่นเองที่ทำให้รู้สึกว่าชีวิตยังเดินหน้า เมื่อตัดเป้าหมายออกไปอย่างกระทันหัน สมองจะเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่า ภาวะคงที่แบบป้องกันตัว คือการชะลอกิจกรรมภายในเพื่อรักษาพลังงานไว้ เหมือนการปิดห้องที่ไม่จำเป็นในบ้านหลังใหญ่ ให้เหลือแค่พื้นที่ที่ยังจำเป็นต้องใช้ ทำให้มนุษย์รู้สึกเหมือนเวลาช้าลง ทุกอย่างขุ่นมัว และความสามารถในการตัดสินใจก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด และนี่เองคือเหตุผลว่าทำไมภาวะไร้เป้าหมายถึงทรมาน เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องความคิด แต่กระทบทั้งระบบชีววิทยา ความรู้สึกและสภาพจิตใจ เราจะเริ่มถามตัวเองซ้ำๆแบบไม่รู้ตัวว่า แล้วจะใช้ชีวิตต่อไปเพื่ออะไร ทั้งหมดนี้คือการทำงานของสมองที่กำลังรอให้เราสร้างทิศทางใหม่ให้มันอีกครั้ง
ความเข้าใจผิดที่ครอบงำคนจำนวนมากคือความเชื่อว่า เป้าหมายต้องยิ่งใหญ่ เหมือนต้องเป็นบางอย่างที่เปลี่ยนชีวิต หรือพิสูจน์คุณค่าตัวเองต่อสายตาคนอื่น จนเผลอทำให้สิ่งเล็กๆ ที่สมองต้องการจริง ๆ ถูกลดทอนความสำคัญลงเรื่อยๆ หลายคนเติบโตมาพร้อมวัฒนธรรมที่บอกว่า ถ้าไม่สำเร็จแบบที่คนอื่นภูมิใจ แปลว่าเราไม่เก่งพอ ไม่คู่ควรพอ ทั้งที่ความจริง ระบบภายในของมนุษย์ต้องการเพียงทิศทางที่จับต้องได้ ไม่ใช่สถาปัตยกรรมความยิ่งใหญ่ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเปรียบเทียบ ความกดดันที่เกิดขึ้นจากเป้าหมายใหญ่เกินไปทำให้สมองตีความว่ามันยากเกินกว่าจะเริ่ม จนวงจรความหวังถูกปิดลงในทันที เหมือนสวิตช์ไฟที่ตัดวงจรโดยอัตโนมัติ และผลที่ตามมาคือ เราจะรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลว ตั้งแต่ยังไม่ได้ก้าวออกจากจุดเริ่มต้น ความรู้สึกผิดนี้สะสมจนกลายเป็นภาพลบต่อตัวเอง แม้ในวันที่ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยด้วยซ้ำ บางคนพยายามตั้งเป้าหมายให้สูงขึ้น โดยหวังว่าจะดึงแรงบันดาลใจกลับมา แต่แทนที่จะได้พลัง กลับรู้สึกไกลออกไปเรื่อยๆ เหมือนยืนมองภูเขาใหญ่ที่ขยับหนีทุกครั้งที่พยายามเข้าใกล้ การบังคับให้ตัวเองต้องเห็นภาพใหญ่ จึงไม่ได้ช่วยเสมอไป ตรงกันข้ามกลับกลายเป็นการตัดขาดจากความรู้สึกควบคุมชีวิต ซึ่งเป็นสิ่งที่สมองต้องการมากที่สุดในช่วงที่ชีวิตไร้ทิศทาง เมื่อมนุษย์คิดว่าต้องประสบความสำเร็จเท่านั้นถึงจะมีคุณค่า ชีวิตจะเต็มไปด้วยความรู้สึกว่ายังไม่พออยู่ตลอดเวลา จนลืมดูว่าจริง ๆ แล้วสิ่งที่ต้องการคือเส้นทางเล็ก ๆ ที่พาให้เรายังรู้สึกว่าตัวเองขยับไปข้างหน้าได้ และในหลายกรณี ความหวังเล็ก ๆ แบบนี้ต่างหากที่ช่วยให้มนุษย์กลับมามีพลังอีกครั้ง
ก่อนจะเริ่มตั้งเป้าหมายใหม่ สิ่งที่มนุษย์ต้องการมากกว่าคือการตั้งหลัก ช่วงเวลาที่หัวใจอ่อนล้า ไม่ใช่จังหวะที่เหมาะสำหรับการบังคับตัวเองให้เดินเร็วขึ้น แต่เป็นช่วงที่ต้องสร้างสภาวะพื้นฐาน ให้จิตใจรู้สึกปลอดภัยพอจะยืนอยู่กับตัวเองได้ก่อน นักจิตแพทย์จำนวนมากพบว่า เมื่อคนหมดเป้าหมาย มักไม่ใช่การหมดความสามารถ แต่คือการหมดพลังจากการไล่ตามรูปแบบชีวิตที่ไม่ตรงกับความจริงของตัวเอง หลักอัตถิภาวนิยมบอกไว้ชัดว่า มนุษย์จะเริ่มมีความหมายได้ ก็ต่อเมื่อยอมเผชิญหน้ากับความว่างเปล่าของตัวเองตรงๆ ไม่ต้องรีบเติม ไม่ต้องรีบหาคำตอบ แต่ยอมรับว่าช่วงนี้คือช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างตัวเดิมที่ใช้ไม่ได้แล้ว และตัวใหม่ที่ยังไม่เกิด ความเงียบแบบนี้จึงไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นพื้นที่ภายในที่กำลังจัดระเบียบใหม่ทั้งหมด ในทางพุทธเองก็พูดเรื่องนี้ผ่านหลักของการหยุด ความวุ่นวายของใจไม่ได้หายไปเพราะเราคิดบวก แต่จะเบาบางลงเมื่อเรากลับมาสังเกตตัวเองอย่างไม่เร่งรัด สภาวะที่อยู่ได้ก่อนหมายถึงการกลับมาฟังเสียงตัวเองโดยไม่ตัดสิน รับรู้ว่าตอนนี้เราเหนื่อยแค่ไหน เสียอะไรไปบ้าง และไม่ฝืนให้ตัวเองต้องเป็นเหมือนเดิม
สภาวะนี้ไม่ได้สร้างเป้าหมายให้เรา แต่ค่อยๆ ปลดสิ่งที่ทำให้เราหลงทางออกไปทีละชั้น เมื่อใจเริ่มนิ่ง สมองถึงจะพร้อมสำหรับการเริ่มสร้างทิศทางใหม่ทีละน้อย ช่วงที่ชีวิตไร้เป้าหมาย จึงไม่ใช่ความว่างเปล่าไร้ค่า แต่เป็นพื้นที่ที่จิตใจมักใช้ฟื้นคืนอำนาจในการเลือกอีกครั้ง และนั่นคือรากฐานของการเริ่มต้นที่แท้จริง
วิธีแรกในการพาตัวเองกลับเข้าสู่ชีวิต คือการสร้างจังหวะเล็กๆ ที่สมองสามารถคาดเดาได้ โดยไม่ต้องใช้พลังงานมาก ระบบประสาทของมนุษย์ตอบสนองดีต่อสิ่งที่ทำซ้ำได้ เพราะมันทำให้รู้สึกควบคุมบางอย่างในโลกที่สับสน จังหวะแบบนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นกิจวัตรยิ่งใหญ่ บางครั้งแค่การล้างหน้าในเวลาเดิม เดินช้าๆรอบบ้าน เปิดเพลงเดิมในตอนเช้า หรือจัดโต๊ะให้เรียบร้อยเพียงมุมเดียว ก็เพียงพอให้สมองเริ่มกลับมารับรู้ว่าชีวิตยังมีทิศทางเล็กๆ ซ่อนอยู่ ความหมายของ microrhythm ไม่ใช่การฝืนตื่นเต้นกับชีวิต แต่คือการสร้างพื้นที่ให้โดพามีนกลับมาไหลอย่างนุ่มนวล โดยไม่ต้องบังคับ ทุกครั้งที่เราทำสิ่งเล็กๆสำเร็จ แม้จะเป็นเรื่องธรรมดาที่สุด สมองจะปล่อยสารแห่งแรงจูงใจออกมาพอ ให้รู้สึกว่าตัวเองยังเคลื่อนไปข้างหน้าได้ ความรู้สึกนี้สำคัญมากในช่วงที่ชีวิตไร้เป้าหมาย เพราะมันค่อยๆ เปลี่ยนจากความเฉื่อยเป็นความมั่นคง หลายคนพยายามแก้ปัญหาโดยการกระโดดไปสู่เป้าหมายใหญ่ทันที แต่ผลที่เกิดขึ้นกลับทำให้สมองรู้สึกว่ามันหนักเกินรับไหว การสร้างจังหวะเล็กๆ จึงเป็นการฟื้นรากฐานของพลังชีวิต ไม่ใช่การเร่งรีบ แต่เป็นการประกอบร่างของวันละหนึ่งชิ้น เพื่อให้สมองเริ่มตอบสนองต่อการขยับตัวอีกครั้ง แม้จะยังไม่รู้ทิศทาง แต่ความรู้สึกว่าตัวเองเริ่มต้นได้ คือก้าวแรกของการกลับมาใช้ชีวิตแบบมีน้ำหนักภายในอีกครั้ง
วิธีที่สองในการปรับตัว คือสร้างความหมายจากสิ่งที่อยู่ตรงหน้า มากกว่าการพยายามมองอนาคตให้ชัด หลายครั้งภาวะไร้เป้าหมาย เกิดจากการพยายามมองไปข้างไกลเกินกว่าที่ใจรับได้ จนภาพในอนาคตกลายเป็นเงาที่กดทับ มากกว่าจะเป็นแรงดึงดูด กลไกทางจิตวิทยาชี้ว่า เมื่อมนุษย์รู้สึกว่าตัวเองควบคุมอนาคตไม่ได้ สมองจะตัดการเชื่อมโยงระหว่างสิ่งที่ทำวันนี้กับผลลัพธ์ที่รออยู่ข้างหน้าทำให้รู้สึกไม่อยากเริ่มอะไรเลย แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ เพื่อดึงตัวเองกลับมา สิ่งที่ได้ผลมากกว่าคือการหันมามองสิ่งเล็กๆ ที่สัมผัสได้ทันที เช่น งานง่ายๆ ที่ทำแล้วรู้สึกดี การปล่อยใจฟังเสียงตัวเองระหว่างเดินอย่างช้าๆ การจัดการมุมหนึ่งของบ้านให้ดูดีขึ้น การทำสิ่งที่เคยชอบ แม้จะไม่รู้สึกตื่นเต้นเท่าเดิม หรือการใช้เวลาอยู่ใกล้คนที่ทำให้ใจสงบ สมองจะค่อยๆ รับรู้ว่า มีบางสิ่งที่ยังมีความหมายพอให้เราอยากอยู่กับมัน การสร้างความหมายจึงไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่คือการหาความสัมพันธ์เล็กๆ ระหว่างตัวเรากับสิ่งรอบตัวที่ไม่ทำร้ายใจ เมื่อมนุษย์กลับมาเชื่อมโยงกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ความรู้สึกว่าชีวิตไม่มีอะไรเหลือจะอ่อนแรงลง เพราะสิ่งเล็กๆ เหล่านี้ทำหน้าที่เป็นหลักฐานว่าชีวิตเรายังมีบางส่วนที่ตอบสนองต่อความตั้งใจ แม้จะเป็นการขยับที่แทบมองไม่เห็น แต่สมองจะตีความว่าเรายังมีผลต่อโลกนี้ และความรู้สึกแบบนั้นเพียงอย่างเดียว ก็เพียงพอจะให้ใจเริ่มอยากเดินหน้าต่ออีกครั้ง
วิธีที่ สาม คือการยอมให้ตัวเองก้าวไปบนเส้นทางที่ไม่รู้ผลลัพธ์ล่วงหน้า การขาดเป้าหมายมักทำให้มนุษย์ติดอยู่ในความคิดว่า ไม่รู้จะทำอะไรต่อ เพราะยังมองเห็นภาพไม่ชัด แต่ในทางจิตวิทยา การรอให้เห็นเส้นทางทั้งหมดก่อนจึงจะเริ่ม มักทำให้สมองติดอยู่ในภาวะนิ่งจนกลายเป็นความเฉื่อย การขยับเล็กน้อยโดยไม่ต้องคาดหวังว่ามันคือเป้าหมายจริง ๆ กลับกลายเป็นสิ่งที่ฟื้นระบบภายในได้ดีที่สุด หลักการของ BehavioralActivation ที่ใช้รักษาภาวะซึมเศร้า อธิบายไว้ชัดเจนว่า เมื่อมนุษย์เริ่มทำอะไรบางอย่าง แม้จะไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร สมองจะตอบสนองด้วยการสร้างเส้นใยประสาทชุดใหม่ ที่เชื่อมโยงกับความเป็นไปได้ จากเดิมที่คิดว่าทุกอย่างไร้ค่า สมองจะเริ่มรับรู้ว่า อาจจะยังมีบางอย่างที่ดีรออยู่ การทดลองทำสิ่งเล็กๆ เช่น เรียนรู้อะไรใหม่เพิ่มหนึ่งบท ดูแลต้นไม้สักต้น เดินเส้นทางใหม่ หรือเลือกทำงานที่ไม่เคยลองมาก่อน จึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้ชีวิตเริ่มเคลื่อน มนุษย์จำนวนมากกลัวการเริ่มต้นเพราะกลัวผิดทาง แต่ความจริง สมองไม่ต้องการให้เราถูกทางตั้งแต่แรก ต้องการเพียงให้เรายอมก้าวสักหนึ่งก้าวเพื่อเปิดตัวเลือกใหม่ๆ ให้มันสำรวจ การเปลี่ยนแปลงที่มีความหมายจึงไม่เกิดจากการคิดเยอะ แต่เกิดจากความกล้าทำสิ่งเล็กๆ ที่ไม่รู้ผลลัพธ์ เพราะการไม่รู้ปลายทางไม่ใช่ข้อบกพร่อง แต่คือโอกาสในการค้นพบตัวตนที่อาจไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ในตัวเราเอง
การสูญเสียเป้าหมายอาจทำให้ชีวิตดูเหมือนถูกดึงเข้าสู่ความว่างเปล่า แต่ความว่างเปล่านั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำร้ายเราเสมอไป บ่อยครั้งก็เป็นพื้นที่เงียบๆที่จิตใจใช้ทบทวนว่า อะไรที่ยังจำเป็นต่อการมีชีวิต และอะไรที่หมดบทบาทไปแล้ว การกลับมามีเป้าหมายจึงไม่ใช่การเร่งรีบหาคำตอบ แต่คือการค่อยๆ คืนอำนาจให้ตัวเองในการเลือก ว่าอยากจะใช้ชีวิตแบบไหน เพื่อใครและเพราะอะไร มนุษย์ไม่ได้ต้องการเป้าหมายยิ่งใหญ่เพื่อฟื้นพลังชีวิต ต้องการเพียงทิศทางเล็กๆ ที่ทำให้รู้สึกว่าโลกนี้ยังมีบางอย่างตอบรับกับตัวเรา การสร้างจังหวะเล็กๆ ให้สมองตั้งหลัก การหาความหมายจากสิ่งที่อยู่ตรงหน้า และการกล้าก้าวไปบนเส้นทางที่ไม่รู้ปลายทาง คือสามเครื่องมือที่ช่วยให้ใจเริ่มกลับมายืนอยู่บนพื้นที่ที่มั่นคงของตัวเองอีกครั้ง สุดท้าย ความหมายของชีวิตไม่ได้ซ่อนอยู่ที่จุดหมายปลายทาง แต่อยู่ในความสามารถของเราที่จะขยับไปข้างหน้า แม้ไม่รู้ว่าจะไปถึงไหน
คำถามที่อยากฝากไว้คือ ถ้าวันนี้ต้องกำหนดเป้าหมายใหญ่ ไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น คุณอยากเริ่มต้นสิ่งเล็กๆ อะไร เพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองยังมีส่วนร่วมกับชีวิตอยู่บ้าง ฝากมุมมองของคุณไว้ในคอมเมนต์ แล้วอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการเดินทางของความคิด แล้วเราจะไปด้วยกันที่นี่ LearntoThinker ช่องแห่งนักคิด พื้นที่แห่งการเรียนรู้